วันนี้พาทุกคนมาเที่ยว Hoop Station สาขา M Sphere ค่ะ
ลดราคาเพียบเลย
ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษครบรอบ 5 ปีให้เพื่อนๆได้ช็อปกันอย่างจุใจ ส่วนลดสูงสุดกว่า 50%ช็อป 2 ชิ้นได้รับส่วนลด on top อีก 5% 3 ชิ้นขึ้นไป on top อีก 15%หรือถ้าเพื่อนๆอยากซื้อสินค้าราคาปกติ ใส่โค้ดส่วนลดรับเข้าไปเลยค่ะสำหรับเดือนมิถุนายน 23 HQZG รับส่วนลดไปเลย 10%สำหรับการสั่งซื้อออนไลน์ www.hoopstationth.com รีบๆนะหมดเขตสิ้นเดือนนี้เท่านั้นค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนและมิตุกันมินเอก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นการเดินทางข้ามเมืองนะคะของทางนักกีฬาแล้วก็สตาฟนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ NBA ทั้งหมดเลยค่ะ เลยจะไม่มีการให้สัมภาษณ์ของสื่อแล้วก็มีเดียใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นเป็นโอกาสที่ดีเลยค่ะ ที่เราทั้งสองคนนะคะ จะมามโนการเทรดให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน อีกคนนึงที่เป็นข่าวหนาหูเหลือเกินเลยค่ะแอดมินเน่
ครับ
นั่นก็คือ giannis antetokounmpo ค่ะ วันนี้ค่ะแอดมินเน่จะมาจัดให้กับเพื่อนๆ 5 ทีม 5 การเทรดเลยนะคะ ความเป็นไปได้มีอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับฟังกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์นะคะเพื่อนๆถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการสินค้าบาสเกตบอลอย่าลืมนะคะ ต้อง Hoop Station เท่านั้น www.hoopstationth.com ค่ะ อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดของพวกเราด้วยนะคะ 23HQZG ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อเลยค่ะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆจะช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ต้อง Shopee เลยค่ะ ลิงก์ด้านข้างนี่เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถช้อปปิ้งลูกบาสสปอลดิงหรือว่าสินค้าใดๆก็ได้ทั้งนั้นเลยเป็นการสนับสนุนพวกเราอีกทางหนึ่งค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe กันด้วยค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าทาง Milwaukee Bucks กับทาง giannis เองยังไม่ได้มีการพูดคุยชัดเจน ว่าในท้ายที่สุดแล้ว giannis จะขอเทรดหรือเปล่า หรือว่าจะเดินหน้าต่อกับ Milwaukee Bucks ก็ตาม แต่ด้วยความที่ทีมของพวกเขาตกเพลย์ออฟเร็วกว่าที่ควรนะครับ2ปีติดเลยทำให้โอกาสในการคว้าแชมป์ของ giannis เนี่ยก็ค่อยๆริบหรี่ลงเรื่อยๆ ประกอบกับเจ้าตัวตอนนี้ก็เลข 3 แล้วนะครับ ในช่วง 4 ปีหลังสุดนะครับตั้งแต่ที่ทีม Milwaukee Bucks สามารถคว้าแชมป์ได้ในปี 2021 ทีมของพวกเขาสามารถชนะเพลย์ออฟเพียงแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับ นั่นคือปี 2022 เพลย์ออฟรอบแรกชนะชิคาโกบูลส์ Milwaukee Bucks เนี่ยใช้เงินมหาศาลมากๆนะครับกว่า 940 ล้านเหรียญในการจ่ายค่าเหนื่อยของนักกีฬานะครับรวมไปถึงภาษีฟุ่มเฟือย แต่สุดท้ายแล้วชนะเพลย์ออฟเพียงแค่รอบเดียว ไหนจะอาการบาดเจ็บของเดมอีก ไหนจะ free agent ในทีมอีก เรียกว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องเต็มไปหมดเลยนะครับ ยังไงกระแสข่าวการเทรดของ giannis ก็หนีไม่พ้น ดังนั้นพวกเราจึงจินตนาการว่ามันน่าจะมีการเทรดเกิดขึ้นนะ
เริ่มไปที่ทีมแรกก่อนเลยค่ะ ที่มีข่าวหนาหูมากๆ นั่นคือ Houston Rockets นะคะทีมที่เต็มไปด้วยผู้เล่นอายุน้อยพรสวรรค์เยอะและยังไม่พอสิทธิ์ดราฟต์รอบแรกอีกอื้อเลยค่ะ ในฤดูกาลล่าสุดนะคะพวกเขาสามารถพัฒนามาจนชนะระดับ 52 เกมได้แล้ว ตอนนี้เขาต้องการผู้นำต้องการความแข็งแกร่งมาเติมเต็มให้กับทีมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแพ็กเกจกันนะคะ ถ้าจะเอาตัว giannis มาแพ็กเกจที่น่าจะส่งไปค่ะ ก็จะเป็นเจเรนกรีนจาบรีสมิธจูเนียร์จ็อกแลนเดลสิทธิ์ดราฟต์ปีนี้อันดับ 10 ค่ะ สิทธิ์ดราฟต์รอบแรกปี 2027 ที่ได้มาจาก Phoenix Suns และ 2028 ค่ะ สิทธิ์การสลับการ draft รอบแรกปี 2029 นะคะ เพื่อเอาตัว giannis มาร่วมทีมเป็นยังไงบ้างคะมิเน่แพ็กเกจนี้
คือการที่ Houston Rockets ได้ giannis antetokounmpo มาร่วมงานกับอัลพาเรน เชนกุนที่มีศักยภาพแล้วก็มีพรสวรรค์ในการจ่ายไม่ได้แตกต่างกับนิโคลาโยคิชและยังมี wing player ที่เล่นเกมรับชั้นยอดนะครับอย่างอเมนทอมสันอย่างดิลอนบรูคมี point guard ที่มีประสบการณ์สูงอย่างเฟร็ดแวนวีทรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวและก็น่ากลัวมากๆนะครับทั้งการเล่นเกมรับวงในวงนอกนะครับการป้องกันปาห่วงการ rebound ทุกอย่างมันดูครบเครื่องแล้วก็แน่นไปหมดเลย giannis เนี่ยจะทำให้ Houston Rockets กลายเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ได้อย่างทันทีแม้ว่าการได้ตัว giannis มาร่วมทีมในครั้งนี้นะครับจะทำให้ Houston Rockets ต้องเสียผู้เล่นอายุน้อยพรสวรรค์สูงไปบางส่วนก็ตามแต่ของที่เหลืออยู่ในทีมเนี่ยมันก็ยังคงมีมากพอนะครับที่จะต่อยอดกับ MVP 2 สมัยอย่าง giannis เรียกว่าน่าจะคุ้มที่จะทำการวัดนะครับในครั้งนี้ giannis เนี่ยยังคงเล่นระดับ MVP ให้พวกเราได้เห็นอีกอย่างน้อยก็ 2-3 ฤดูกาลประกอบกับเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่รักษาสภาพร่างกายดีมีความทุ่มเทในการซ้อมการ weight training ทุกคนเห็นกันชัดเจนในส่วนของ Milwaukee Bucks นะครับก็แน่นอนว่าพอพวกเขาตัดสินใจแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเท่ากับอนาคตเนี่ยก็อยู่ที่เจเรนกรีนอยู่ที่จาบรีสมิธจูเนียร์อยู่ที่สิทธิ์ draft รอบแรกที่ได้มาจาก Houston Rockets ในครั้งนี้เรียกว่าเป็นการเข้าสู่กระบวนการสร้างทีมนะครับจากการเสีย giannis ไปก็ฝากอนาคตไว้แล้วก็พัฒนาต่อไปกับผู้เล่นอายุน้อยพรสวรรค์สูงเหล่านี้รวมถึงสิทธิ์ draft ที่ได้มานะครับก็ไปมองหาการ draft หรือว่าจะไปพ่วงการเทรดต่อไปในอนาคตครับ
ตัวว่าน่าสนใจเลยจริงๆค่ะ ถ้าหากว่าได้ตัว giannis มาจริงๆ Rockets มีลุ้นเลยค่ะ เพราะว่าผู้เล่นที่เหลืออยู่นะคะ ก็ยังคงเสริมงานได้ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างทาริสอีเซนค่ะ แคมวิทมอร์ลีฟเชพเพิร์ดนะคะ หรือว่าจะเป็นสตีเฟนอดัมค่ะ ก็เสริมงานตัวจริงได้อย่างดี พวกเราเห็นมาแล้วในฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ แฟนๆ Rockets มันแน่ๆถ้าหากมาจริงๆ ทีนี้เราขยับไปที่ทีมต่อไปนะคะ นั่นก็คือ Toronto Raptors ค่ะ ทีมนี้ก็มีของเยอะอยู่ ถ้าหากว่าพวกเขาจะเอา giannis มาร่วมทีมนะคะ Raptors ก็อาจจะต้องส่งอย่างสกอตตี้บาร์นค่ะ เกรดี้ดิกโอชายอบาจีค่ะสิทธิ์ draft ปีนี้อันดับ 9 สิทธิ์ draft รอบแรกปี 2027-2029 สิทธิ์การสลับการ draft ในอนาคต เพื่อเอาตัว giannis มาร่วมทีมเป็นอย่างไรคะมิเน่แพ็กเกจใหญ่พอไหมคะ
คือดีลนี้เนี่ยนะครับเหมือนประธานของทีมอย่างมาซายูจิรีเนี่ยต้องการวัดไปเลยนะครับต้องการให้ Raptors เนี่ยกลับขึ้นมายืนอยู่ในหัวแถวของฝั่งตะวันออกให้เร็วที่สุดเลยอันนี้เนี่ยเหมือนเป็นการยกเครื่องติดเทอร์โบเปลี่ยนจากสกอตตี้บาร์นะครับมาเป็น giannis antetokounmpo giannis เนี่ยเหมือนเป็นการอัปเกรดจากสกอตตี้บาร์เลยนะครับไม่ต้องรอแล้วครับเอาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเทพทันที giannis จับคู่กับแบรนดอนอินแกรมนะครับและยังมี RJ Barrett ยังมีอิมมานูเอลควิกลีเรียกว่าทั้ง frontcourt และก็ backcourt เนี่ยลงตัวมากน่ากลัวจริงๆที่เหลือทางมาซายูจิรีก็ปรับทัพเสริมทีมต่อไปนะครับมันน่าจะทำให้ Raptors กลับมายืนในหัวแถวฝั่งตะวันออกได้อย่างแน่นอนในส่วนของ Milwaukee Bucks ก็ชัดเจนนะครับเข้าสู่กระบวนการสร้างทีมใช้สกอตตี้บาร์เนี่ยแหละครับเป็นแกนหลักและก็ยังมีสิทธิ์ draft อันดับ 9 ในปีนี้อีกนะครับ เดินหน้ากันต่อไปครับสำหรับ Milwaukee Bucks
สำหรับดีลนี้ตูนว่าก็ยังคงเหนื่อยค่ะ เพราะว่าฟังดูแล้วตัวจริงโอเค แต่ว่าสำรองเนี่ยดูแล้วยังไม่รู้จะเสริมใครมาเลยนะคะ ถ้าหากว่าต้องเจอกับเพเซอร์จริงๆ เจอเพเซอร์พาวิ่งอีก <laughs> สลับตัวประกบสลับ rotation กันอีกก็เหนื่อยอีกละค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันที่ทีมต่อไปค่ะ นั่นก็คือซานแอนโทนิโอสเปอร์สนะคะแอมิเน่บอกว่าถ้าหากว่าเสนอแพ็กเกจให้กับฟินิกซ์ซันเพื่อจะเอาตัว KD มาแล้วถูกปฏิเสธ ทีนี้ก็ทุ่มสุดตัวเอาตัว giannis มาเลยดีกว่า ถ้าต้องทุ่มสุดตัวจริงๆนะคะแพ็กเกจที่จะเอา giannis มาสเปอร์ก็ต้องจัดเต็มค่ะ ต้องส่งเคลดอนจอห์นสันแฮร์ริสันบาร์นเจเรมี่โซแฮนสิทธิ์ draft อันดับ 2 ปีนี้ค่ะ สิทธิ์ draft รอบแรกปี 2026 ที่ได้จากแอตแลนตาฮอคส์ปี 2028 ที่ได้จากบอสตันเซลติกส์ค่ะ ปี 2030 ที่ได้สิทธิ์จากดัลลัสแมฟเวริกส์และก็ทีวูฟนะคะ อันไหนดีกว่ากันให้อันนั้นไปเลยค่ะ และก็สิทธิ์การสลับการ draft ปี 2031 เพื่อเอาตัว giannis มา อันนี้นี่คือมันเยอะมากจริงๆค่ะเอมิเน่คือทุ่มหมดตัวหมดหน้าตักเลยจริงๆนะคะ เป็นอย่างไรคะดีลนี้
ก็ต้องบอกว่าสมกับความเป็น giannis มากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าสเปอร์ได้ giannis เข้ามาร่วมงานยืนคู่กับเวมบี้วิกเตอร์เวมแบนยาม่าจริงๆ นี่อาจจะกลายเป็นฝันร้ายของทีมตรงข้ามทุกทีมเลยนะครับ เวมบี้กับ giannis เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งใน frontcourt ที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA ก็เป็นไปได้ ย้อนกลับไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อย่างที่บอกว่าเราเคยเสนอแพ็กเกจว่าถ้าเกิดสเปอร์เนี่ยเสนอให้กับฟินิกซ์ซันส์เอา KD มา แล้วฟินิกซ์ซันไม่ค่อย happy กับดีลที่สเปอร์ให้ไปเอามาทุ่มกับ giannis ในครั้งนี้เนี่ยมันน่าจะดีกว่าเพราะอะไร เพราะว่าตัวของ KD เนี่ยตอนนี้ก็อายุจะ 37 ปีแล้ว ในขณะที่ giannis เนี่ยเพิ่ง 30 ยังมีเวลาอีกมากมายครับที่จะเดินหน้าสร้างความสำเร็จให้กับทางสเปอร์และเพื่อนๆลองดูนะครับด้วยความที่เวมบี้เองเนี่ยทุกคนเห็นกันชัดเจนว่าเขาชอบยิง 3 คะแนนวงนอกมากเลย
ค่ะ
การที่ได้ giannis เข้ามาเนี่ยมันจะทำให้การยิง 3 คะแนนของเวมบี้เนี่ยต่อเนื่องและก็สบายใจไม่ต้องไปทะลวงวงในเพราะว่าข้างในก็มี giannis คอยทะลวงอยู่แล้ว อันนี้มันจะกลายเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆ และเพื่อนๆอย่าลืม ยังมีข้างนอกเนี่ยยังมีดีแอรอนฟ็อกซ์ยังมีอย่างสเตฟอนแคสเซิลใน rookie ยอดเยี่ยมแห่งปี แต่แม้ว่าจะเสียเจเรมี่โซแฮนเสียเคลดอนจอห์นสันเสียสิทธิ์ draft รอบ 2 ก็ตามนะครับ แต่สเปอร์ก็ยังมีของที่เหลืออยู่ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นอย่างสเตฟอนแคสเซิลอย่างที่บอกเดวินแวสเซลมาลาคายแบรนแฮม และไหนจะสิทธิ์ draft ที่มีอีกนะครับ เหล่านี้เนี่ยแหละจะทำให้สเปอร์น่ากลัวมากๆ ต่อไปในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการเทรดเสริมผู้เล่นที่มีประสบการณ์เอาเข้ามาเสริมให้กับ giannis เอาเข้ามาเสริมให้กับเวมบี้ต่อยอดความสำเร็จย่นความสำเร็จให้มันเร็วขึ้น อันนี้ถือว่าน่าสนุกน่าติดตามมากๆเลยนะครับ ในส่วนของ Milwaukee Bucks เองนะครับสิทธิ์ draft ที่ได้ไปกระบุงเลยเนี่ยจากของสเปอร์เนี่ยมันอาจจะทำให้ทีมของพวกเขาปฏิเสธยาก
ค่ะ
เพราะว่าโอ้โหมันเยอะจริงๆนะครับ เอาไปต่อยอดได้เลย และไหนจะเป็นผู้เล่นอายุน้อยพรสวรรค์สูงนะครับเคลดอนจอห์นสันเจเรมี่โซแฮนเนี่ยเอาไปพัฒนาได้ สามารถเป็นแกนหลักให้กับทีมต่อไปในอนาคต สิทธิ์ draft อันดับ 2 ปีนี้นะครับถ้าเกิดเลือกดีๆ เอาไปต่อยอดความสำเร็จพัฒนาผู้เล่นดีๆ เชื่อว่า Milwaukee Bucks ก็สามารถกลับมาพังงาดได้ในอนาคตอันใกล้ครับ
ส่วนนี้เห็นด้วยจริงๆนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ สเปอร์นี่น่าติดตามมากๆเลยค่ะ
มาก
เวมบี้กับ giannis โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น แล้วตอนนี้นะคะ เวมบี้ไปฝึกวิทยายุทธที่วัดเส้าหลินด้วย เรายังไม่รู้เลยว่าจะมีกระบวนท่าอะไรอีกนะคะ frontcourt อย่างที่เอมินเอบอกค่ะทั้งเวบบี้แล้วก็ giannis เนี่ยน่าติดตามทุกเกมเลยจริงๆทีนี้เราขยับไปที่ทีมต่อไปนะคะ
อืม
2 ทีมสุดท้ายนี้ค่ะเป็น 2 ทีมที่แบบมีข่าวว่า giannis เนี่ยไปเที่ยวในช่วงปิดฤดูกาลไปพักผ่อนเริ่มมาที่นิวยอร์กก่อนเลยค่ะที่นิวยอร์กนิกส์นะคะถ้าหากว่าต้องเอาตัว giannis มาจริงๆแอดมินเอจัดให้แบบที่ทีมไม่ต้องเสียเจ้าแคทด้วยนะคะก็จะมี OG Anunoby ค่ะมิเชลโรบินสันมาลแม็กไบรด์ค่ะสิทธิ์ draft รอบแรกปี 2026 2028 2030 สิทธิ์การสลับการ draft ในอนาคตสิทธิ์ draft รอบ 2 อีก 2 สิทธิ์ปี 2025 นี้แล้วก็ 2027 คือขนเอาไปให้ทั้งกองเลยนะคะมีอะไรขนไปหมดเลยค่ะเพื่อจะเอา giannis มาค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะดีลนี้
คืออันนี้เนี่ยคือมโนการเทรดล้วนๆนะครับมันเป็นเรื่องที่เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า
อืม
Milwaukee Bucks จะยอมหรือเปล่าถ้าเกิดไม่พ่วงคาร์ลแอนโทนีทาวไปแต่เมื่อมันเป็นการมโนการเทรดปุ๊บอันนี้ก็คือสมชื่อคลิปมากๆเพื่อนๆลองคิดดูนะถ้าเกิด giannis เข้ามาแล้วยังมีคาร์ลแอนโทนีทาวอยู่
อ่าฮะ
มันจะกลายเป็น Big 3 plus 1 ก็มีจาเรนบรันสันมี giannis มีคาร์ลแอนโทนีทาวแล้วก็มีมิเคลบริดจิตและเพื่อนๆอย่าลืมจอชกระต่ายเอเนอร์ไจเซอร์ฮาร์ดอีกคนหนึ่งนะครับเรียกว่าตัวหลักของนิวยอร์กนิกส์ค่อนข้างครบมากๆไม่ว่าจะเป็น playmaker การเล่นวงในการเล่นวงนอกการป้องกันปากห่วงนะครับเข้าไปด้านในเนี่ย
อืม
giannis กับคาร์ลแอนโทนีทาวก็ช่วยป้องกันได้ดีหรือว่าจะเป็นการป้องกันวงนอกมีทั้งจอชฮาร์ตมีทั้งบิเคลบริจิตแม้ว่าจะเสียดาย OG อนูโนบีรวมถึงมิเชลโรบินสันนะครับแต่ในจุดนี้เนี่ยตัวของ giannis สามารถกลบปัญหาของ2คนนี้ได้ giannis ในอดีตก็คือผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีอีกคนหนึ่งนะครับการป้องกันปากห่วงการ rebound ไม่ต้องเป็นห่วงเขาเลยจุดที่น่ากังวลอยู่เรื่องเดียวในการใช้ line-up แบบนี้นะครับของนิวยอร์กนิกส์ก็คือทัพสำรองยังคงเป็นเรื่องเดิม
อืม
ในเวลานี้เรายังไม่แน่ใจว่าใครจะมาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของนิวยอร์กนิกส์แต่เชื่อเหลือเกินว่าเราไม่น่าจะได้เห็นการลากใช้ผู้เล่นแบบโค้ชทอมทิบโดนิวยอร์กนิกส์ในเวลานี้ต้องการแชมป์สถานเดียวเท่านั้นนะครับในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้เนี่ยทางเซลติกส์เองเนี่ยก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บของผู้เล่น
อืม
หลักๆแล้วในเวลานี้ก็คือเหลืออย่าง Sixers เหลืออย่าง Pacers เหลืออย่าง Detroit Pistons เหลืออย่าง Orlando Magic นิวยอร์กนิกส์สู้ได้อย่างแน่นอนครับในส่วนของ Milwaukee Bucks นะครับการที่ได้ OG Anunoby ไปร่วมทีมเนี่ยก็ถือว่าเอาผู้เล่นไปปุ๊บก็ใช้งานได้ทันทีวงในวงนอกตอนนี้การเล่นเกมบุกของ OG เองก็พัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับมิเชลโรบินสันทุกคนก็ทราบกันดีว่าการเล่นเกมรับเนี่ยช่วยทีมได้มากมายขนาดไหนโดยเฉพาะการ
อืม
rebound การป้องกันปากห่วงมาร์สแม็กไบรด์ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่มีพรสวรรค์มีประสบการณ์ในระดับหนึ่ง Milwaukee Bucks ใช้งานได้ทันทีเช่นเดียวกันถ้าเกิดกลุ่มนักกีฬาเหล่านี้ดูแล้วยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่สามารถพ่วงการเทรดต่อไปในอนาคตได้รวมกับสิทธิ์ draft ที่ได้มาจากนิวยอร์กนิกส์ในการเทรดครั้งนี้ก็เชื่อว่า Milwaukee Bucks สามารถเอาไปพัฒนาต่อยอดสร้างความสำเร็จของตัวเองต่อไปในอนาคตได้เช่นเดียวกันครับ
ฟังจากสิทธิ์ draft ต่างๆนะคะ แล้วก็นักกีฬาที่ให้ไปตัวว่า Bucks ก็น่าจะสนใจอยู่ แต่ว่าสำหรับนิวยอร์กนิกส์สิคะเอมิเน่ที่เสียตัวหลักถึง 3 คนนะคะต้องหาคนอื่นมาทดแทนจริงๆนะ
อืม
เพราะว่าไม่อย่างนั้นถ้าเกิดไม่มี depth แล้วเนี่ยก็เจอเพเซอร์ลากอีกตามเคยละค่ะ
ใช่
ทีนี้เราปิดท้ายกันที่ทีมนี้เลยค่ะ เป็นทีมที่แฟนๆอยากจะให้ giannis มาร่วมงานมากที่สุด นั่นก็คือ Golden State Warriors แล้วก็เป็นเมืองที่ giannis ไปใช้เวลาในช่วงปิดฤดูกาลไปพักผ่อนด้วยนะคะ ถ้าหากว่า Warriors ต้องการ giannis มาร่วมงานจริงๆค่ะ พวกเขาจะต้องส่งพลังอนาคตของทีมทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโจนาธานคูมิงกาที่จะต้องจับเซ็นสัญญาอาจจะเป็น sign and trade นะคะโมเสสมูดี้แบรนดอนโพเชมสกี้บัดดี้ฮิลสิทธิ์ draft รอบแรกปี 2026 2028 สิทธิ์การสลับการ draft ปี 2030 สิทธิ์ draft รอบ 2 ปีนี้อันดับที่ 41 ไปให้ Milwaukee Bucks เพื่อจะเอา giannis มาร่วมงานโหเป็นยังไงบ้างคะ แต่ดูแล้ว Warrior นี่ทุ่มทุ่มหมดตัวเกินไปปะ
คือดีลการมาของ giannis ในครั้งนี้นะครับเท่ากับว่า Golden State Warrior เนี่ยต้องการวัดมาปุ๊บเนี่ยจะต้องแชมป์สถานเดียวเท่านั้นในช่วง 2 ปีที่เหลืออยู่ในสัญญาของทั้งเดรมอนกรีนจิมมี่บัตเลอร์รวมไปถึงสตีฟเคอร์ด้วยนะกลุ่มนักกีฬาเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงขาลงโค้งสุดท้ายของพวกเขาจริงๆถ้าเกิด
อือ
giannis มาจริงๆ Golden State Warrior จะกลายเป็น Fantastic Four ในก็มี giannis มีสเตฟมีเดรมอนกรีนรวมถึงจิมมี่บัตเลอร์4คนนี้เนี่ยจะเป็นพลังหลักของทีมเลยนะครับเราจะเห็นการ
ค่ะ
run play งามๆของเดรมอนกรีนนะครับเดี๋ยวก็ให้สเตฟเดี๋ยวก็ให้จิมมี่บัตเลอร์เดี๋ยวก็ให้ giannis อันนี้จะง่ายขึ้นเลยสำหรับตัวของเดรมอนกรีน
อืม
giannis ก็ทะลวงวงในสบายครับเพราะว่าวงนอกเนี่ยมีสเตฟคอยยิง3คะแนนถ้าเกิดพะวงข้างในพะวง giannis ก็โดนข้างนอกสอยจังหวะบีบๆจังหวะยากๆเราก็มีจิมมี่บัตเลอร์คอยเป็นคนปิดกล่องปิดบัญชีให้ตัวของสเตฟเองก็ทำได้ดีทุกคนทราบกันดีว่าคลัชขนาดไหนและเพื่อนๆลองคิดดูนะ giannis เดรมอนกรีนจิมมี่บัตเลอร์เกมรับเนี่ยพร้อมเจอกับทุกทีมแน่นอนสิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่น่าจะสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆอย่างแน่นอนแต่ในมุมขณะเดียวกันเนี่ยทัพสำรองของพวกเขาก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับทีมจะต้องเสริมให้มาให้ดีเพราะว่าทัพพลังหลักอนาคตต่างๆตอนนี้ไม่มีเหลืออยู่แล้วนะอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากๆทีมอาจจะต้องเสริมนักกีฬาในส่วนของสัญญาขั้นต่ำเป็นหลักอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลและยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
อืม อืม
taxpayer mid level exception นะครับมูลค่าประมาณ5ล้านกว่าเหรียญเนี่ยอันนี้ก็เป็นสัญญาที่สำคัญมากๆการที่จะได้ผู้เล่นเข้ามาในส่วนนี้ทีมจะต้องบริหารผู้เล่นบริหารเงินไม่ให้เกินเส้นภาษีที่2นะครับไม่อย่างนั้นสิทธิ์นี้ก็ไม่ได้มาเช่นเดียวกันอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิด Fantastic Four ของพวกเขาเกิดมีอาการบาดเจ็บขึ้นมาอันนี้ก็เดือดร้อนเช่นเดียวกันเป็นสิ่งที่แฟนๆต้องเลือกต้องตัดสินใจจริงๆนะครับว่าจะเอาหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดจะมาจริงๆเนี่ย ทัพพลังอนาคตทั้งหลายก็ต้องไปเช่นเดียวกันครับในส่วนของ Milwaukee Bucks เนี่ยก็ถือว่าได้พลังอนาคตจาก Golden State Warrior เนี่ยแหละโจนาธานคูมิงกาแบรนดินโพเชมสกี้ใช่ครับโมเสสมูดี้บัดดี้ฮิลอีกคนหนึ่งก็มีประสบการณ์มาช่วยยิง3คะแนนวงนอกมาปุ๊บเนี่ยนอกจาก
อื ม มีอนาคตเลยนะ
Milwaukee Bucks เนี่ยจะสามารถต่อสู้ได้เลยนะไม่ได้เรียกว่าเป็นกระบวนการสร้างทีมแบบนับหนึ่งนับเริ่มจากศูนย์นับหนึ่งใหม่ขนาดนั้นเรียกว่าต่อยอดความสำเร็จได้และยังมีสิทธิ์
ค่ะ อืม
draft ต่อไปในอนาคตสิทธิ์ draft ที่ว่านี้นะได้มาจาก Golden State Warrior ดีไม่ดีอันนี้เนี่ยจะคุ้มค่ามากๆเพราะว่าป่านนั้นเนี่ยนะครับผู้เล่นของ Golden State Warrior ก็โรยมากผลงานอาจจะค่อยๆตกไปทีมผลงานอาจจะไม่ค่อยดีสิทธิ์ draft เหล่านี้เนี่ยอาจจะอยู่ใน top 5 top 10 top 15 ก็เป็นไปได้นะครับเรียกว่ามันขึ้นอยู่กับไทม์ไลน์ของแต่ละทีม win-win ของแต่ละฝ่ายแต่ถ้าเกิดทาง Golden State Warrior ต้องการจะเอา giannis เข้ามาร่วมทีม มันก็อาจจะมีชื่อนักกีฬาเหล่านี้เนี่ยนะครับพ่วงอยู่ในการเทรดที่อาจจะเกิดขึ้น
คือปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆนะคะสำหรับแฟนๆอย่างพวกเราค่ะอยากจะดูมาก Fantastic Four ถ้าหากมันได้อยู่ในทีมเดียวกันแล้วนะพูดจริงๆ แต่ว่าพอเวลามันดูแล้วอ่ะมันยวบขนาดนี้นะคะ ในทัพสำรองเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
เหนื่อย
Golden State Warriors จะไหวไหม กับการเล่นบาสในปัจจุบันที่ต้องอาศัยความลึกแล้วก็ความพร้อมมากๆของทัพสำรองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เข้าใจค่ะ มันเป็นโอกาสสุดท้ายมันเป็นช่วงโค้งสุดท้ายในชีวิตการเล่นของสเตฟแล้วมีอะไรต้องทุ่มให้หมด คือเอาให้มันได้แชมป์ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยว่ากันค่อยล้างตารางกันใหม่ค่ะ และนี่คือ 5 มโนการเทรดค่ะ เพื่อนๆคิดอย่างไร อยากให้ giannis ไปอยู่ทีมไหน คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สุขๆ อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือทีเด็ดของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อยากให้ไปนิวยอร์กนิกส์